ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะพี่น้องคะที่เขามาเป็นกำลังใจที่เขามาเบิงเขามาหนุนเขามาดันช่วงนี้ อ่านำเสนอคลิปสั้นไปก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่ากลับมาตั้งแต่กลับมาจาก holiday ก็ยากหลายบ่มีเวลาที่จะมานั่งเฮ็ดคลิปยาวๆแต่ว่ากลับไปหนุนไปดันไปส่งกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ทุกๆบ้านคือเก่า อยากจะบอกว่าเพื่อนๆที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วอย่าลืมเช็คเด้อพี่น้องเช็คหลังบ้าน ต้องหมั่นเช็คหลังบ้านตลอดเพราะว่าอย่าชะล่าใจว่าหลังบ้านเฮาจะเป็นสีเขียวเสมอแม่สมศรีเจอมากับโตแล้วพี่น้องคะอยู่ซื่อๆก็มีอีเมลส่งเข้ามา คลิปที่เฮาเคยขึ้นเวทีร้องเพลงพี่น้องคะตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดสร้างรายได้อยู่ในช่วงที่เก็บชั่วโมงแล่นเก็บชั่วโมงพี่น้องเป็นปีกว่าแล้ว มีอีเมลส่งมาหลังบ้านว่าติด เพลงลิขสิทธิ์พี่น้องคะขนาดว่า ก่อนที่เฮาจะ เปิดสร้างรายได้เฮาได้เช็คเรียบร้อยเป็นสีเขียวแล้วแต่อย่าชะล่าใจอยู่ดีๆนายเฮาเพิ่นเช็คย้อนหลังพี่น้องเพิ่นเช็คย้อนหลังส่งอีเมลมาหลังบ้านว่า เฮาได้ใช้เพลงลิขสิทธิ์ก็ได้มาวุ่นไปนั่งลบพี่น้องคะ